มีหลายท่านสงสัยกันว่ารถของตัวเองเครื่องหลวมหรือยัง เราจะเอามาตรฐานอะไรหรือวิธีการไหนเป็นตัววัดครับว่ารถของเราสงสัยเครื่องจะหลวมแล้ว วิธีการดูเบื้องต้นเป็นดังนี้ครับเรื่องแรก ให้ดูที่ก้านวัดน้ำมันเครื่องว่าน้ำมันเครื่องของเราพร่องเร็วกว่าปกติหรือเปล่า ถ้าสมมุติว่าน้ำมันเครื่องเราพร่องเร็วกว่าปกติเราขับรถไปในระยะทางเดียวกันแต่ว่าน้ำมันเครื่องมันพร่องเร็วกว่าปกติหรือมันลดลงมากกว่าปกติโดยไม่มีจุดรั่วซึมเลยนั่นอาจจะเป็นข้อสังเกตได้ว่ารถเราเครื่องเริ่มหลวมแล้วเรื่องถัดมาครับลองสตาร์ทรถแล้วก็เปิดที่ฝาที่เติมน้ำมันเครื่องนั่นแหละ แล้วเราลองดูว่ามีไอน้ำมันเครื่องหรือควันขึ้นมาหรือเปล่าหรือมีคราบเขม่าขึ้นมาหรือเปล่าถ้ามีควันหรือมีคราบเขม่าขึ้นมาแสดงว่ารถเราเครื่องเริ่มหลวมแล้ว อันดับถัดมาลองสตาร์ทรถดูครับ แล้วว่าใส่เกียร์ว่างลองเร่งเครื่องแต่ไม่ต้องเร่งสุดครับสักประมาณ5วินาทีสังเกตควันท่อไอเสียถ้าควันท่อไอเสียมีสีขาวหมายถึงรถเราเครื่องกำลังหลวมแล้วครับ นี่อาจจะเป็นสาเหตุคร่าวๆที่เราสามารถสังเกตได้ว่ารถเราเครื่องหลวมแล้วหรือยังหลังจากนั้นเราควรเข้าศูนย์บริการหรือให้ช่างมืออาชีพได้ทำการตรวจสอบให้แน่ชัดอีกครั้งครับว่ารถเราเครื่องหลวมหรือยัง แต่การเยียวยาเบื้องต้นครับเราจะต้องเปลี่ยนเบอร์ของน้ำมันเครื่องให้มันเหนียวยิ่งขึ้นยกตัวอย่างเช่นวันนี้เราใช้น้ำมันเครื่องที่เบอร์30ถ้าเราสงสัยว่าเครื่องมันเริ่มหลวมละเร่งไม่ขึ้น วันนี้เนี่ยเราใช้ อัตราเร่งประมาณเท่านี้มันจะต้องมีความเร็วเท่านี้ละ วันนี้มันแตกต่างไปจากเดิมสงสัยว่าเครื่องหลวมละให้เปลี่ยนเป็นน้ำมันเครื่องที่เหนียวขึ้นยกตัวอย่างเช่น เดิมทีใช้น้ำมันเครื่องที่เป็นเบอร์30ให้เปลี่ยนเป็นเบอร์ที่เหนียวขึ้นครับเป็นเบอร์40เพราะว่าน้ำมันเครื่องที่เหนียวขึ้นจะเป็นฟิล์มในการเคลือบเพื่อให้เครื่องยนต์ของคุณทำงานได้ดีขึ้น หลังจากนั้นอย่าลืมนำรถเข้าตรวจสอบจากศูนย์บริการหรือช่างผู้ชำนาญงานครับวันนี้เรารู้แล้วนะครับว่า ถ้ารถเครื่องหลวมสังเกตยังไง แก้ไขในเบื้องต้นยังไง รับรู้สาระดีๆจากน้ำมันเครื่อง Idemitsu อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจ Facebook Apollo Thailand และ YouTube Channel Apollo Thailand นะครับขอบคุณครับ